ถ้าถามว่าทำไมผมถึงมาอยู่ตรงนี้เหรอ มันก็ เริ่มจาก
สวัสดีครับ ผมชื่อเอกนะครับ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกคนในที่นี่นะครับ หลังจากนี้ก็หวังว่าผมจะได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานดีๆกับทีมงานทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฮัลโหลมิ้น
ฮัลโหล
วันเนี้ยได้พักหน่อยๆ ก็เลยได้ตื่นสายนิดนึง
อือฮึ
แล้วก็งานที่ทำมาอาทิตย์เนี้ยก็เริ่มจะ work แล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้ว
เธอเก่งอยู่แล้วอ่ะสู้ๆนะ แล้วก็อย่าลืมหาอะไรกินด้วย
ก็วันเนี้ย ว่างนิดนึงก็เลยโทรมาอัปเดตให้ฟังอ่ะ เดี๋ยวบ่ายเนี้ยก็จะตัดต่ออีกนิดนึง มิ้นไม่เครียดนะ
อย่านอนดึกนะ เป็นห่วง
อืม ครับ ได้ครับ
ในที่สุด ผมก็ทำมันเสร็จสักที ผมหมายถึง ดาวที่7อะนะ
ครับ
เออเอก ลูกค้าดูตัวอย่างละแต่เขาอยากแก้เพลงหน่อยอะ
ได้ครับ
เสียงของความสิ้นหวัง มันดังแบบนี้นี่เอง
ฮัลโหลเอก ลบสิวให้นางเอกหน่อยนะ แล้วก็ ลบสายไฟข้างหลังด้วยจะได้ไม่รก
ได้ครับบอส เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ฮัลโหลเอก ผู้กำกับเขาอยากได้ match cut หน่อยอะลองปรับให้เนียนๆดูนะ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับบอส ครับครับ
อยากได้ match cut แล้วทำไมไม่ถ่าย match cut มาให้ตั้งแต่แรกวะ
เขาเหนื่อยมากเลยอะเธอ เจอแต่บีบอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม คิดถึงนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะ
ช่วงนี้งานเขาเยอะมากเลยอะเดี๋ยวเขาต้องกลับไปทำต่อแล้วนะ
อ๋อโอเคโอเค โอเคค่ะ
ฮัลโหลครับบอส
ฮัลโหลเอก โปรเจกต์ต่อไปที่พี่จะโยนให้อ่ะ เป็นหนังใหญ่นะ
เฮ้ย จริงเหรอครับบอส ขอบคุณมากครับบอส ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ หลังจากที่ผมได้โปรเจกต์ใหญ่มาแล้ว ผมก็ทำงาน หามรุ่ง หามค่ำ จนลืมไปว่า วันนี้ผม นัดมินเอาไว้
Georgia, wrap me up in all you. I want you in my arms, oh, let me hold you. I'll never let you go again like I did or used to say. I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Georgia, Pulled me in, I asked to love her. Once again you fell, I caught you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her.
สุขสันต์วันครบ รอบนะ ช่วยอยู่กับเขา
I found you.
แบบนี้ไป ทุกๆปีเลยนะ
เขาขอโทษนะ ที่เขาลืมวันสำคัญของพวกเราไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เขารู้ว่าเธอเต็มที่แล้ว แต่ว่าเขาอยากให้เธอแบ่งเวลาให้ตัวเองบ้าง ไม่ใช่ทำแต่งาน
คือว่านะ เขาคิดมาตลอดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการทำงานหนัก แต่ที่จริงแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของงาน แต่มันคือเรื่องของ คนที่ทำให้เราอยากให้มีความสุขด้วยอ่ะ ฮัลโหลครับบอส
ฮัลโหล
คือว่าผมอยากจะจัด work life balance ใหม่อะครับ แต่ผมก็ยังจะตั้งใจทำงานเหมือนเดิมนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะแจ้งให้ทราบครับ
ยังไงก็บอกพี่แล้วกัน
ขอบคุณมากนะมิ้นที่คอยเข้าใจแล้วก็อยู่เคียงข้างเขามาตลอดอะ สัญญาแล้วสัญญาว่าจะมีเวลามากขึ้น
โอเค
นะ ไปเที่ยวด้วยกันหลายๆที่เลยนะ
ให้ไปเที่ยวด้วยกันนะ
สัญญาเลยว่าสัปดาห์นี้จะไปเที่ยว4 วันทำงาน3 วันพอ โอเคไหม
โอเค